สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 31 พฤษภาคม ปี 68 นะครับ วันนี้บ่าวสารคามจะสรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักนะครับ ให้ FC ทางช่อง สำหรับของรัฐบาลไทยนะครับ ใครขาดตกคลิปไหนก็รวมในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ใครขาดตกคลิปไหนอาจารย์ไหนนะครับเนาะ ก็เริ่มต้นที่บ่าวสารคามนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ บ่าวสารคามบนล่างนะครับ เด่น 3 รอง 2 จับคู่ 36 37 38 26 27 28 นะครับ เน้นที่ 37 38 แล้วก็ 28 นะครับ เน้นไปที่บนนะครับ บนล่างแต่เน้นบน ก็กันไว้ที่ 18 กับ 17 นะครับ วันนี้มั่นใจเหมือนเดิมครับเนาะ มั่นใจมาก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเต็มๆ แน่นอนครับเนาะ แทบจะไม่ต้องกลับเลยครับเนาะ ถ้าเป็นไปตามคาดนะครับ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัว หลักร้อยคาดว่าเป็น 5 2 7 และ 0 นะครับ จับคู่ให้ 9 ชุดเหมือนเดิมนะครับ 537 538 528 237 238 228 นะครับ ก็เน้นที่ชุดหลัก 2 กับหลัก 5 นะครับเนาะ ชุดรองก็ 737 738 728 นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ วันนี้ถ้าไม่ผิดพลาดมีลุ้นถึง 3 ตัวเลยนะครับเนาะ ถ้าเป็นไปตามคาดนะครับเนาะ เต็มๆ แน่นอน ก็มาที่ FC ใจดีผู้หวังดีครับเนาะ FC ผู้หวังดี ส่งมาให้หลายงวดครับเนาะ เป็นเลขติดครับเนาะ เป็นเลขติด FC ผู้หวังดีบอกว่าเลขติดบนล่างนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาผมดูเข้าบนทั้งนั้นเลยครับเนาะ มีล่างมา 2 งวดนะครับเนาะ งวดนี้ล่าสุดให้มา 639 นะครับเนาะ เป็นเลขติดนะครับ ซื้อให้ติด 3 ตัวนี้ไว้ บนล่างมีลุ้นแน่นอนครับเนาะ ที่ผ่านมาสถิติบ่าวสารคามเขียนให้ 4 งวดย้อนหลังนะครับเนาะ เข้าบนทั้งนั้นเลย เข้า 8 เข้า 7 เข้า 8 เข้า 0 นะครับ มีเข้าล่าง 2 งวดนะครับเนาะ งวดออก 06 กับ 87 นะครับ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ เป็นเลขติดนะครับเนาะ เลขติดแม่นมากครับเนาะ ส่งให้บ่าวสารคามดูหลายงวดครับเนาะ หลายงวดมาก งวดนี้เลยเอามาลงนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ ติด 3 ตัวนี้ไว้นะครับ ก็มาที่อาจารย์ทองนะครับเนาะ บนล่างเด่น 3 รอง 7 จับคู่ก็ 31 30 31 32 38 70 71 72 78 นะครับ เน้นที่ 32 38 71 แล้วก็ 18 นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ ครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับ ของอาจารย์ทองครับเนาะ แนวทางดีๆ ครับเนาะ งวดที่แล้วก็แม่นครับเนาะ งวดที่แล้ว เลขสวยครับเนาะ ส่วนตัวชอบเพราะว่าตรงกับบ่าวสารคามนะครับเนาะ 38 ชนกับบ่าวสารคามนะครับ 38 กับ 72 ครับเนาะ แต่บ่าวสารคามให้เป็น 27 แทน ชอบมากนะครับ แนวทางใครมาตรงก็เลขตัวเองครับเนาะ ชอบมากๆ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ พรุ่งนี้เดี๋ยวคัดให้ครับว่าเลขชนกันเยอะที่สุดวันตัวไหน พรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ของอาจารย์ทอง แนวทางดีๆ แม่นๆ นะครับ แล้วก็มาที่เซียนใจดีนะครับ เซียนใจดี บนล่างเด่น 1 รอง 3 จับคู่ 14 15 16 17 34 35 36 37 หกคู่นะครับ ก็ให้เน้นไปที่ 36 37 แล้วก็ 16 17 นะครับ หลักละ 2 ตัวครับเนาะ สองคู่นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ให้ผมแนะนำให้สังเกตนะครับ ของเซียนใจดี เลขหลักหน่วยครับเนาะ มาบ่อยมาก ทั้งบนและล่างลองสังเกตดูครับเนาะ อย่างงวดนี้ก็ 4 5 6 7 นะครับ หลักหน่วยเข้าบ่อยมาก ถ้าหลัก 10 หลักหน่วยของแกมา โอกาสได้ตังค์มีแทบทุกงวดนะครับเนาะ ถ้าลองสังเกตดูนะครับเนาะ ของเซียนใจดี แคปหน้าจอไว้นะครับ เซียนใจดีนะครับเนาะ เลขสวยนะครับเนาะ เลขสวย 36 37 อีกแล้วครับเนาะ ตรงกับบ่าวสารคามด้วย วันนี้ขอให้มานะครับเนาะ แล้วก็มาที่เซียนทวีนะครับ แนวทางดีๆ แม่นๆ นะครับเนาะ แม่นมาก เลขตาราง 749 382 บนล่างเด่น 9 รอง 8 นะครับ จับคู่ให้ชุดเด่นเลยนะครับ 93 98 94 นะครับ ชุดเด่นเลย ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ ชุดรองก็ 38 34 แล้วก็ 84 นะครับ ชุด 3 ตัวก็มี 6 ชุดนะครับ 398 498 793 ชุดรองก็ 238 798 298 นะครับ ชุดรองนะครับเนาะ เลขสวยนะครับเนาะ บ่าวสามชอบเพราะว่า 38 ครับเนาะ ชนกับบ่าวสารคาม ขอให้มาครับงวดนี้เต็มๆ สักทีนะครับเนาะ ชนกับเซียนทวีเมื่อไหร่มีลุ้นทุกทีนะครับเนาะ มีลุ้นทุกที วันนี้ขอให้สามตัวแตกนะครับ ก็มาที่ชุดโค้งสุดท้ายเซียนทวีครับเนาะ ใครงบน้อย อยากตามสักตัว งบไม่เยอะก็ชุดเดียวเลยนะครับเนาะ เซียนทวีให้มา 398 นะครับ 398 ตัดเล่นด้วยก็คือ 39 38 แล้วก็ 98 นะครับ 39 38 98 ชุดนี้แกหนักที่สุดนะครับเนาะ แกบอกชอบที่สุด จัดให้ FC นะครับ ใครงบน้อยอยากตามเซียนทวีก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ชุดนี้ แต่อยากถูกหวยกับเซียนทวีก็ซื้อทุกคู่นะครับเนาะ ใครไม่เคยถูกหวยซื้อตามเซียนทวีได้เลยนะครับเนาะ ถูกแน่นอน แล้วก็มาที่ลุงใจดีนะครับ บนล่างเด่น 8 รอง 0 จับคู่ 80 81 82 02 06 07 26 นะครับ 7 คู่ คุณลุงใจดีให้ 7 คู่ตลอดนะครับเนาะ เน้นไปที่ 81 82 แล้วก็ 06 26 นะครับ ตัวเน้นแกแคปหน้าจอไว้ครับเนาะ ของคุณลุงใจดี แม่นมากครับเนาะ ผมว่า 8 กับ 0 มาตัวหนึ่งแน่นอน ผมอยากให้ 8 มาครับเนาะ จะได้ไปเข้า 38 บ่าวสารคามครับเนาะ <laughs> เข้าข้างตัวเองครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ของคุณลุงใจดีนะครับ คุณลุงใจดีงวดนี้น่าจะเข้าอีกแน่นอนครับเนาะ เลขสวยมาก คุณลุงใจดี ถ้ามี 0 ก็เป็นไปได้ครับเนาะ 06 07 เพราะว่า 06 07 เป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับเนาะ 06 07 แคปหน้าจอไว้นะครับ ของคุณลุงใจดีนะครับเนาะ คุณลุงใจดี แล้วก็ตามต่อไปที่ แคปหน้าจอไว้ครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ ตามต่อที่ของพี่ชัยใจดีนะครับ พี่ชัยใจดี บนนะครับ บนอย่างเดียวครับเนาะ เด่น 2 รอง 3 ครับเนาะ เหมือนบ่าวสารคามเป๊ะเลย จับคู่ให้ 4 คู่ 24 37 27 38 ชอบมากครับเนาะ เลขพี่ชัยใจดีชอบมาก ตรงบ่าวสารคามแทบทั้งสามคู่ครับเนาะ สามคู่เลย เน้นที่ 24 2 37 นะครับ ชุด 3 ตัว 1 2 4 3 2 3 7 1 3 8 นะครับ ชุดบน ชุดล่างก็เด่น 1 รอง 9 จับคู่ก็ 14 17 เป็นชุดเน้นเลยนะครับ สองคู่นี้ ชุดรองก็ 69 29 นะครับ พี่ชัยใจดีแยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับ พี่ชัยใจดี ซื้อง่ายมากนะครับเนาะ ซื้อง่ายมาก ชอบที่สุดก็คือแกเด่น 2 รอง 3 คล้ายๆ บ่าวสารคามนะ ชอบมากเลย จับคู่ให้ตัวเน้นฟันตัวเดียวกันนะครับเนาะ 37 เหมือนกันด้วย ขอให้มานะครับเนาะ 37 38 ชอบมาก มาเลยนะครับเนาะ มาเลย ไม่กลัวนะครับเนาะ วันนี้สัญจรก็ไม่กลัวนะครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกัน ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ของพี่ชัยใจดี พี่ชัยใจดีเลขสวยมากครับเนาะ มีลุ้นทั้งบนทั้งล่างแน่นอนครับ พี่ชัยใจดี อันนี้ส่วนนี้หวยซองลับนะครับ งวดที่แล้ว 87 เต็มๆ นะครับ หวยซองลับ งวดนี้มาอีกแล้วนะครับ บนอย่างเดียวเด่น 4 รอง 8 จับคู่ก็ 45 81 41 นะครับ ชุด 3 ตัวก็ 145 581 ส่วนล่างนะครับ เด่น 3 รอง 4 จับคู่ให้ 3 คู่ 39 04 แล้วก็ 3 34 นะครับ 39 04 แล้วก็ 34 ถ้าตัวไหนบ่าวสารคามพูดผิดก็เอาตัวเลขเป็นหลักเลยนะครับ ในโพยเป็นหลักเลย ถ้าตัวไหนบ่าวสารคามพูดไปเนาะ บางทีตาเห็นอย่างปากพูดอย่าง รีบมั่งอะไรมั่งนะครับเนาะ เอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจคำพูดบ่าวสารคามเท่าไหร่นะครับเนาะ ถ้าพูดตรงก็แล้วไปนะครับเนาะ แต่ถ้าพูดผิดไม่ต้องนั่นนะครับเนาะ เอาตัวเลขเป็นหลักเลย อย่างที่เห็นนะครับ เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเนาะ โกหกไม่ได้ มาที่พี่ชายใจดีนะครับ เลขไม่น่าลงทุน เลขดับบนนะครับเนาะ 20 คู่นะครับเนาะ 20 คู่ไปกลับก็ 40 นะครับ ดับบนผมไม่อ่านให้แล้ว มันเยอะนะครับเนาะ แถวละสี่คู่ ห้าแถวก็ 5 4 20 ไปกลับก็ 80 นะครับ ดับบนครับเนาะ ถ้าใครตั้งได้เลขดีๆ เด็ดๆ มาจะอัดหนักจัดเต็มก็ถ้าตรงกับเลขพี่ชายใจดีก็เบาๆ ไว้นะครับ เบาๆ ไว้ แต่อย่าทิ้งนะครับ เบาๆ ก็พอ ถ้าทิ้งมาเสียโอกาสถ้าออกมานะครับเนาะ ก็มาที่เลขดับล่างนะครับ ดับล่าง ของพี่ชายใจดีนะครับเนาะ มี 15 คู่นะครับ 15 คู่ไปกลับก็ 30 นะครับเนาะ อ่ะ ทุกคนครบถ้วนครับเนาะ ครบถ้วน อ่ะ ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ